เรื่องลับมาก
No censor.
ที่ออและทน <laughs> กับพทนะฮะแหมพูดถึงตัวย่ออ่ะพูดถึงคนแดนไกลนั่นแหละท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ผลประกาศเรียบร้อยฮะแลนสไลด์ของคุณชัชชาติมานะครับ ก็มีประเด็นที่ออกมางานนี้เนี่ยนี่ก็อีกคนหนึ่งเป็นคนที่ได้ทีขี่แพะไล่
อ่ะพี่ขอตั้งคำถามไม่ต้องตอบนะ
จะถามจะถามว่า
ถ้าสมมติว่าเขาแสดงตน เชียร์คุณชัชชาติก่อนที่จะถึงวันที่ยี่สิบสองพฤษภา
อืม
ตอบพี่ว่าคะแนนจะเป็นอย่างนี้ไหมล่ะ
อืม
ถูกไหม
คำตอบอยู่ในใจแล้วฮะ
อ่าโอเคนะอันนี้เราตั้งคำถามนะคิดว่าจะเป็นอย่างนี้ไหมล่ะอ่าต่อไป
<laughs> ครับ
ถ้าเกิดเขาทำงาน แล้วเขาโยง ทำงานแล้วโยง
อืมอืม
มันจะมีคนสองกลุ่มเลยนะ
ครับ
คนอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกโอ้นี่เขาเป็นคนของทางนู้นเขาทำดีจริงๆ
อ่า
กับอีกคนบอกเอ้าตกลงโยงเหรอ
อ่าฮะ
มันก็มีทั้งสองฝั่งใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเขาโยงแล้วโยงแล้วเขาไม่ได้ผิดหวังตอนแรกบอกอิสระแต่ตอนนี้โยงก็ไม่เป็นไรในเมื่อมีผลงาน
มีทั้งสองข้างใช่ อ่า
และผลงานเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเลือกใหญ่เขาจะฉันก็จะเลือกพวกเขานี่แหละอันนี้แลนสไลด์ได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าบอกอ้าว ไหนว่าไม่โยงตกลงโยงเหรอ
อ่า
อันเนี้ยคนก็จะผิดหวังด้วย และนอกจากผิดหวังเนี่ยพี่คิดว่าเรื่องแลนสไลด์หรือไม่แลนสไลด์เนี่ยบริบทมันต่างกันพี่ไม่ได้บอกแพ้หรือชนะหรือว่าจะแลนสไลด์หรือไม่นะแต่พี่ยืนยันว่าบริบทต่างกันพี่ขอยกความแตกต่างนะ
อืม
อันนี้กทมใช่ไหม
ครับ
ท็อปคิดว่าภาคใต้เนี่ย
โอ้
เขาจะแลนสไลด์ที่ภาคใต้ได้ไหม
อ่า อ่า
นะคะอ่าอันนี้ก็เป็นข้อสงสัยว่าเขา
ครับ อืมอืม
จะแลนสไลด์ได้หรือเปล่านะ แล้วก็ข้อที่สองเนี่ย เขตภาคกลางหลายหลายจังหวัดเนี่ย ท็อปคิดว่ามันมี local brand ไหมคือว่าก็แบรนด์ประจำท้องถิ่นนะมีไหม
อื
หมายความตระกูลเนี้ยท่านลงจังหวัดนี้ยังไงก็ได้ตระกูลนี้ลงจังหวัดนี้อะไรก็ได้เนี่ย
ม
มีใช่ไหม
ครับ
แล้วถามว่าเขาจะลงเพื่อไทยหรือเปล่า
อืม นี่แหละ
อ่าเพราะฉะนั้นการแลนสไลด์มันถึงได้ต่างกันนะฮะ
อา
แล้วต้องคิดว่าการที่ มันมีการเปลี่ยนจากบ้านเสื้อแดงและบ้านเสื้อแดงบางคนก็ออกมาบอกไม่เอาแล้วไม่ถูกหลอกอีกแล้วเนี่ย คะแนนมันจะมาเหมือนครั้งก่อนไหม
อืม จริง
คนพอใจผลงานของบิ๊กตู่มีไหม
ครับ
คนที่จะได้ไปทำงานซาอุมีไหม แล้วเขาจะปลื้มไหมกับตรงนี้ ราคา การประกันราคาเกษตร เป็นที่พอใจของเกษตรกรไหม มันมีตั้งหลายตัวต๊อบคนที่ได้ที่ดินคืนที่ลุงป้อมเดินแจกอะ
แต่เรื่องปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมที่อาจารย์ที่อาจารย์พูดมาตะกี้เนี่ยผมติดใจก็คือเรื่องปัญหาชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะเรื่องของหน่วยงานสอบตเนี่ยนะฮะ
อ่า
ที่มีมีมีชาวบ้านฟากหนึ่งกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะเขาก็บอกว่ามันควรจะยุบไปไหมเรื่องของงบประมาณที่ได้รับมามันโอเคไหมอะไรแบบนี้ถ้าเขากล้าแตะตรงนี้ได้นี่ก็ถ้าเขาเป็นนะหมายถึงได้เป็นนะแล้วกล้าแตะตรงนี้โดยโดยผ่านออมาเนี่ยนะ
อ่าฮะ อ่า
ก็อ่าต้องรู้
พี่ว่าบริบทมันต่างกันนะคะเพราะว่ารอบนี้เนี่ยอย่างที่พี่บอกว่า
อืม
คนเขาเชื่อว่าคุณชัชชาติอิสระเขาไม่ได้โยงกับทางพรรค
ครับ
ถ้าเขาโยงพี่ไม่แน่ว่าคะแนนจะเป็นเช่นนี้
อืมแต่การออกมาออกมาแซะแขวะอ่ารุ่นน้องสินะเราก็มีรุ่นพี่ด้วยมั้ยมีลุงป้อมมีทั้งสามลุงอ่ะว่าง่ายๆนะบอกว่าหมดสภาพทั้งอายุนี่บางคนสังขารและการไม่เปิดรับแล้วโลกภายนอกนะยิ่งอยู่ยิ่งพังอ่ะเขาว่าอย่างนี้นะ
ตกลงเขาจะเป็นเหมือนพี่ใช่ไหมเพราะคนอื่นเจ็ดสิบกว่าทำงานไม่ไหวแต่ฉันเจ็ดสิบกว่าฉันยังไหวใช่ไหม
อ่า
ตัวเขาเท่าไหร่ตัวเขาปีเดียวกับพี่นะ
ครับอืมเอารุ่นเดียวกันเลยเหรอ
ปีเดียวกันเลยแต่เขาเรียนรุ่นเขาเรียนทีหลังพี่เขาเรียนช้ากว่าพี่พี่เรียนเร็วกว่าเขา
โอ้ย โอ้ยถ้าเทียบใบนี่ท่านผู้ชมแหมไม่อยากจะพูดเลยนะ
<laughs> อายุเท่ากันค่ะ
เออความสาวความสวยเอ้ยไม่ใช่ความ
นะ นี่ดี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 พูดถูกใจพูดถูกใจ
โอ้โหอ่ะทีนี้
เพราะฉะนั้นถามว่าตัวเขาก็อย่างนี้ก็ยัง active อยู่แล้วทำไมถึงให้คนอื่นที่อายุน้อยกว่าเขาเนี่ยไม่ active แล้วล่ะ
อืมจริงๆการมาบูลลี่เรื่องอายุสังขารมันมันไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นประเด็นได้เลยนะ
คือบิ๊ก เอ่อบิ๊กป๊อกก็อ่อนกว่าเขา
อืม
นะคะบิ๊กตู่ก็อ่อนกว่าเขามีคนที่แก่กว่าเขาคือบิ๊กป้อม
เขาจะหมายถึงอ่ะอ่ะบิ๊กป้อมหรือเปล่าอาจจะมองว่าโอ้โหลุงป้อมไม่คิดจะถอยเลยเหรออายุปูนนี้แล้วเดินยังไม่ไหวเลยต้องให้คนจูงเลยแล้วจะบริหารบ้านเมืองคืนอำนาจนี้ให้กับประชาชนดีกว่าไหม
โอ้แต่เวลาเขาว่าทีไรไม่มีใครว่าคนเดียวมักจะว่าสามป่อสามป่อสามป่อ
อ๋อใช่
ถูกไหมอ่า อย่างเช่นว่าทหารคับแคบอย่างเงี้ย
ครับ
ถามว่ามันจะโดนบิ๊กป้อมคนเดียวเหรอ
อืม <laughs> โดนหมด
บิ๊กป้อมทหารไหม
ใช่ทหาร
บิ๊กตู่ทหารไหม
ทหารเออ
เพราะฉะนั้นอย่าไปตีความว่าเขาว่าบิ๊กป้อมคนเดียวพี่ว่ามันก็สามคนเขาก็เป็นทหารทั้งนั้นแหละ
อืมอืม อืม อืม
ทหารแคบเงี้ย
อ่ะแล้วทำไมเขาถึงส่งสัญญาณมาว่าเหมือนกับรัฐบาลเนี่ยไม่ต้องรอหรอกเอเปกอ่ะเดี๋ยวยุบได้เลย สัญญาณมันบ่งบอกชัดเจนแล้ว
คือการได้เห็นภาพของลุงตู่ต้อนรับผู้นำที่มาตรงนี้ พี่ว่ามันก็เป็นภาพที่ทำให้ สยิวกิ้วพอสมควรเลย โอ้โหภาพนั้นมันควรจะเป็นคนนั้นหรือเปล่ามันควรจะเป็นคนนี้หรือเปล่ามันไม่น่าจะเป็นคนคนนี้เลย
อ่า
แต่ตอบเดือนพฤศจิกาจะมาถึง ถ้าเวลานี้เราเปลี่ยน นะคะ
เปลี่ยนม้ากลางศึก
ม้ากลางศึกเนี่ย ต๊อบคิดว่าจะเตรียมการทันนะ
เออไม่ทัน
เอ
ทุกอย่างเจ้าเจ้าภาพขรุขระหมดทุกอย่าง
อ งานมันใหญ่ขนาดนี้
แน่นอน อืม
และพี่เชื่อว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ย เขาก็คงเตรียมการมาเยอะมากมายก่ายกองแล้ว
อืม ไม่ใช่ว่ารัฐบาลจะเอาหน้านะ
ไม่ใช่
เป็นผลงานว่าเคลมเป็นผลงานของรัฐบาลนะ
ไอ้จะเป็นผลงานหรือไม่เป็นผลงานมันก็เกิดอยู่ที่ประชาชนมองเห็นว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ
อ่า
ก็เหมือนอย่างเรื่องคลองเนี่ย บางคนก็บอกว่า ผลงานบิ๊กตู่เพราะฉะนั้นคุณอัศวินเคลมไม่ได้ก็มีใช่ไหมล่ะเออเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกัน
อ่าใช่แล้วใช่แล้ว
พอทำขึ้นมาเนี่ยจะบอกรัฐบาลเคลมตกลงจะให้ลุงตู่เคลมหรือจะให้ลุงดอนเคลม
อ่า
หรือจะให้ข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศ
อ่าอย่างซาอุอย่างเงี้ยใช่ป่ะจะจะให้จะให้เคลมเคลมใครเคลมกันแน่
จ้ะ แต่พี่คิดว่าคนที่เป็นรัฐบาลตอนนี้เนี่ย ด้วยความรักประเทศ แล้วก็ต้องการที่จะรักษาหน้าตาของประเทศ ดังนั้นงานอย่างนี้เนี่ยเราไม่พร้อมไม่ได้นะต๊อบ เราต้องมีความพร้อมนะคะ
อาจารย์แล้วในเมื่อคนแดนไกลเขาส่งสัญญาณมาขนาดนี้คนของพลังประชารัฐเขาทำอะไรกันอยู่อ่ะ
อันนี้พี่ไม่รู้ <laughs> พี่ไม่รู้
ไม่ การบูลลี่ขนาดนี้การถูกปรามาสขนาดนี้ถ้าผมแหมไม่อยากจะเทียบเราไม่ใช่นักการเมืองนะ
ต๊อบ
ถ้าเราเป็นสมาชิกพรรคเนี่ยเราอดไม่ได้แล้วนะเราทนเราไม่ทนแล้วนะ
เขาเป็นศิษย์เก่ากันไม่ใช่เหรอ
เนี่ย
<laughs> ไม่รู้บางคนก็ก็อยู่จะกลายเป็นว่าเป็น ไอ้แม็กไล่กัดเจ้าของหรือเปล่า
อ่า
เขาไม่อยากเป็นไอ้แม็ก
อ๋อไม่อยากเป็นหมาในคอก
เออ เออเขาไม่อยากเป็นแม็กเพราะฉะนั้นเขา เขาก็ไม่ทำ
<laughs> อ่า
คือมันมีอย่างหนึ่งตอบไม่ทำ อยากทำทำไม่เป็น
ครับ
ทำเป็นแต่ขี้เกียจทำมันมีหมดเลยนะตอน
อืม หรือปล่อยให้มันสุญญากาศแบบนี้ไปแล้วกันใครอยากเห่าก็เห่าไป
<laughs> คือเขาอาจจะมั่นใจก็ได้
อืม
ว่าเห่าไปแค่ไหนยังไงก็ทำอะไรฉันไม่ได้นะ
อ่า
คืออย่างนี้ต๊อบต้องยอมรับนะ เรามีสสดาวฤกษ์อยู่หลายคนนะ
เออนั่นน่ะสิดาวฤกษ์เขาทำไมถึงได้ไม่ ถ้ามีท่าทีอะไรเลย
เขาได้ทำอะไรที่อยู่ในระบบอุปถัมภ์เนี่ยให้กับคนในพื้นที่
อ่า
ต่อให้ต๊อบด่าเขายังไงแค่ไหนต๊อบตำหนิเขายังไงแค่ไหนคนในพื้นที่นั้นยังไงก็ไม่ทิ้งเขา
เออ
ยังไงก็เลือก
ก็ถือว่าฉันก็คือดาวฤกษ์อ่ะให้มีแสงในตัวเองอ่ะ
ใช่ฉันมีแสงในตัวเองฉันจะอยู่พรรคไหนฉันก็ได้เพราะฉันมีแสงในตัวเอง
อืม
คือการเมืองบ้านเราต้องต้องยอมรับมันเป็นเรื่องระบบอุปถัมภ์นะจะบอกให้ไม่อย่างนั้นสสเนี่ย เขาจะไปงานบวชเหรอ
ใช่
เขาจะไปงานแต่งเหรอเขาจะไปงานตายเหรอ
แต่ถามจริงๆนะ การเมืองบ้านเราในเมื่อธรรมเนียมมันเป็นแบบนั้นวัฒนธรรมมันแบบนั้นผมเชื่อว่าคนอีกหลายล้านคนที่เขาไม่ต้องการจะให้ระบบอุปถัมภ์เนี่ยมันมีอยู่
คือคนจำนวนมากที่ไม่อยากให้มีอยู่เนี่ยนะคะ จะมากแค่ไหนก็น้อยกว่าคนที่เขาอยากให้มี
อืมแสดงว่าเราจะหนีเส้นสายอย่างนี้ไม่ไม่พ้นเลยเหรอ
ใช่ไหมคะ โอ้ต๊อบเอ้ยถ้าเกิด คือต๊อบเคยได้ยินคำนี้ไหม
ความเท่าเทียมอะเขาเท่าเทียม
นั่นสิต๊อบเคยได้ยินไหม สสเป็นเช่นไรก็สะท้อนคนเลือกเป็นเช่นนั้น
โอ้
ถูกไหมล่ะ
อ๋อ
คือบางทีเนี่ยถ้าเรามองจากข้างนอกไอ้คนนี้มันเป็นสสได้ยังไงวะถูกไหม
อ่า
แต่ต๊อบลองเป็นคนในดูสิ
อ่า
ต๊อบลองเป็นคนในดูสิ แล้วต๊อบจะรู้ว่าทำไมเขาถึงได้เป็น
อืมเดี๋ยวก็รอวันที่สีส้มมาเพราะว่าสีส้มเขาชัดเจนเรื่องนโยบายความเท่าเทียมผมเชื่อว่าคะแนนเขาต้องมาแน่ๆอีกหน่อยเนี่ย
มา เขตเก้าก็สะท้อน
อ่า
เลือกตั้งกทมก็สะท้อน
สะท้อนชัดเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าพรรคอื่นไม่รู้จักทำอะไร เขามาจำนวนมากแน่แม้ว่าจะไม่เพียงพอที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
อ่า
แต่เขามาแน่แต่มีข้อหนึ่งต๊อบ คราวที่แล้วเนี่ยมันมีสองปัจจัยที่ทำให้เขาได้เยอะ
คือ
ปัจจัยที่หนึ่งมีพรรคพรรคหนึ่งถูกยุบแล้วก็เทคะแนนให้เขา
อ้าวจำได้นึกออกแล้ว
นะ อันที่สองเนี่ย เรื่องบัตรสองใบ ไอ้เรื่องบัตรใบเดียว
ใบใบเดียว
แล้วคะแนนไม่ตกน้ำ
ครับ
เขาสามารถเกาะเป็นที่สองที่สามได้ในหลายพื้นที่ แล้วก็พอรวมแล้วเขาได้คะแนนเยอะแต่เขาได้เขตเพียงสามสิบกว่า เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีพื้นที่อีกห้าสิบ
ก็ตอนนั้นยุทธศาสตร์การแตกแบงก์งานไทยรักษาชาติงานแล้วพอถูกยุบ
พอถูกยุบปั๊บเนี่ยคะแนนมันเทไปที่เขาแต่รอบนี้
อ่า
ไม่มีการเทแบบนั้น
อ้าวถ้าเป็นแบบนั้นนะผมถามหน่อยอาจารย์คิดคิดมองการไกลนะมีโอกาสว่าคนในพลังประชารัฐเองเนี่ยจะไปจับมือกับเพื่อไทยอ่ะ
เป็นไปได้
เป็นไปได้เลยเหรอ
เขาไม่ใช่ประชาธิปัตย์
อ่าอ่าอย่างผู้
คือประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยเนี่ยยังไงพี่เชื่อว่าเขาไม่มีวันที่จะรวมกัน
อย่างผู้กองธรรมนัสล่ะล่าสุดอาจารย์รู้ป่ะแกโพสต์อะไรใน Facebook อ่ะ
ก็นั่นไงเพราะฉะนั้นที่ตอบถามว่า
นี่
พลังประชารัฐจะไปรวมกับเพื่อไทยได้ไหม
อ่า
ทำไมจะไม่ได้เขามีสิทธิ์เก่าตั้งเยอะ
อ่า
ถูกไหม
ใช่
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสิบหกเสียงที่ออกไปเนี่ย ในเมื่อเขาโพสต์ว่าเขายินดีกับครอบครัวเราก็รู้แล้วว่ามันคืออะไร
ก็เนี่ยขนาดเศรษฐกิจไทยเลยนะนี่ขนาดคนอยู่เศรษฐกิจไทยแล้วบอกว่าผมขอแสดงความยินดีกับครอบครัวแต่ไม่ได้บอกว่าครอบครัวใครนะกับการได้สกมาขนาดนั้นแล้วเจ้าตัวเนี่ยเขาโพสต์เนี่ย ว่าตัวเขาเองเนี่ยใส่ใส่ชุดของพรรคเศรษฐกิจไทยผู้กองธรรมนัสเนี่ยนะแต่ปรากฏแสดงความยินดีกับพรรคเขาไม่ได้พูดชื่อนะเขาพูดกับครอบครัวที่ได้สกมาแล้วคนก็ถามต่ออ้าวแล้วพรรคเศรษฐกิจไทยคุณส่งสกเปล่าไม่ได้ส่งนี่
อือฮึ อ่า เราไม่ต้องตั้งคำถามสิ
แล้ว
เราใช้สมองของเราเราก็พอจะคิดออกไม่ใช่เหรอ
เออ
เราไม่ต้องพูด แต่เรารู้
อืม
และพี่เชื่อว่าคนผู้ชมก็รู้
ก็รู้นะท่านผู้ชมรู้อยู่แล้วนะผมก็คงไม่ต้องมานั่งใบ้อะไรแล้วนะฮะ